สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ
ตำรวจพี่ดูตัดผมนี่ด้วย
ตอนนี
ใช่
้
สูตรตำรวจ
น่าจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่แน่ใจนะฮะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ
งงงงใช่
ก
มันมาเยอะข็นาดนี้ไม่ใช่ตำรวจมันจะมาทำไม
มาลอยอยู่ตรงบริเวณโป๊ะเรือท่าพิบูลสงครามนะครับก็
ก็คงงง
วิ่งมาสองลำนะฮะตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามาทำอะไร ลักษณะมีผมสั้นๆด้วยนะฮะ หัวเกรียนๆ ตอนนี้ก็ลอยอยู่หน้าโป๊ะเรือนะครับ
ทางนู้นน่ะเนี่ยมันมีวออยู่ที่เรือพี่
เอานี้มาด้วยฮะ นี่นะ ขาตั้งมันจะได้นิ่งๆ เหมือนเป็นการลอย ล่องเรือลอยมานะ
ไปแล้วไปแล้ว
น่าจะเป็นการจำลองอะไรสักอย่างท่านผู้ชมนะ
อืม
เส้นนี้เป็นการเส้นที่เขาวิ่งมาจากปทุมนะฮะมันจะเป็นเส้นที่ตอนนี้ก็จำลองเหตุการณ์จริงนะจะวิ่งผ่านเส้นนี้เพื่อไป พระราม7นะครับถ้าไปพระราม7แล้วออกไปทางขวาใช่เลยครับ เพราะว่าเขาจะวิ่งเฉียงออกไปทางด้านขวาก่อนถึงสะพานพระราม7เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ ไม่แน่ใจว่าใครแต่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่น่าจะนะครับ
ลำหน้ามีผู้หญิงนะพี่
นะ
ลำไหนลำนู้นเหรอ
ผมเห็นลำข้างหน้าที่นำหน้าไปมีผู้หญิง
ยืนอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าลำข้างหน้ามีผู้หญิงอยู่ด้วย
หันมามองอยู่เงี้ย
ไม่แน่ใจว่า น่าจะมีการจำลองเหตุการณ์อีกหรือไม่นะครับ ซึ่ง ในตอนนี้มันไม่มีสื่อแล้วมี PSG New HD อยู่ช่องเดียวแล้วในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้นะครับ เพราะเนื่องจากเราอยู่สายดึก
อ๋อแน่นอนเลยช่องพี่ไง ไอ้ตำรวจมาพี่
เนี่ย
นี่ไงตำรวจยังมาอยู่
นี่ไงเขามาหาข้อมูลแน่ๆเลย
เออใช่
นี่
เดี๋ยวก็ข่าวมาอีก
นักข่าวไม่น่าจะรู้นะ
ไม่รู้พี่คือมาเงียบๆอ่ะ
น่าจะมาดูเหตุการณ์ ตอนนี้มีตำรวจเข้ามาตรงท่าเรือ ท่าศาลานะครับนี่ครับก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะครับแล้วก็ที่ศาลายังมีคนนั่งทำพิธีอยู่ ตอนนี้โอ้ TikTok มันดับไปแล้วนะไม่งั้น TikTok นี่บานเลยนะ นี่นะ มีคนนั่งทำพิธีสวด อยู่ตรงนั้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามา แล้วก็มีการจำไม่แน่ใจว่าเรือมีสองลำ
แต่เรือก็ยังไม่ไป เรือก็ยังอยู่
หาหลักฐานต้อง มันลอยอยู่นะ
ผมคาดว่าน่าจะมีการมาหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมนะ เป็น
แต่ถ้าต้องดูนานจริงๆนะ
มีเพียงเรานะ PSG ที่มีภาพนี้นะครับ เนื่องจากเราก็ยังยืน คุยอยู่กับพี่ๆแถวๆนี้นะฮะยังยืนคุยกันอยู่ เพื่อดูบรรยากาศของคนที่มา ไว้อะไรที่นี่นะ
คนติดตามเพียบเลยไง
สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้มีการล่องเรืออยู่นะนี่ เรือเหมือนลอยถอยหลังมา
ปล่อยเรือมากันน้ำ
ปล่อยไหลตามน้ำ ปล่อยไหลตามน้ำฮะ
ไม่ก็ไปเลย
เออน้ำเร็วเว้ย
น้ำมันเร็วนะ
โอ้ยนี่คือปล่อยลอยตามน้ำเหรอ
ไม่ไปละเร็วเลย ก็บอกแล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ในเรือ
เรืออยู่ที่เรือ
ผู้หญิงนั่งในเรือด้วย
เรือที่ NBT อะนะ ใช่พี่นะ เรือที่ท่านะแหละที่ท่าที่ไป
NBC ส่วนมากจะเป็นนี่แหละขาวขาวน้ำเงินแต่ว่าส่วนมากไม่มีลายนะ
เรือ
แต่คันนี้มีลำนี้มีลาย
มาแล้วมาแล้วมาใกล้แล้วพี่ ขึ้นโป๊ะพี่
นี่เขาน่าจะขึ้นโป๊ะนะ นี่มาเทียบโป๊ะด้วยนะครับ
ไม่มีทุ่นเหรอ
ทุ่น
ดวงไหนอะปิดตรงไหนอะ
ปิดไม่รู้ครับเพราะมาเกี่ยวไว้
ไม่รู้จุดปิดอะพี่ ไฟเทศบาลครับ
เทศบาล
เทศบาลมาติดตัวนี้ มีต้องถามพี่ต้อยว่ะ
ไม่รู้ว่าใครตั้งไว้
ปัก
ไม่รู้อะ
พี่ลองดูว่าดึง มันต้องมีตัวปลั๊กไฟอ่ะ แต่ก่อนไลท์มันส่องแยงมั้ง
หน่อย
มาใช่ไหม
<coughs>
เนี่ยก็ยังมีคนมา มีคนมาวางพวงมาลัยกันอยู่นะวางดอกไม้ เป็นเรือเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นเรือเจ้าหน้าที่นะก็ตอนนี้เขาขอให้ปิดสปอตไลท์เนื่องจากมัน ส่อง แยงตามั้งครับ โอ้โหมืดเลยท่านผู้ชม เห็นไหม เขาจะดูว่าวันนั้นมืดขนาดไหน
เอาลองยก ไปไกล สปอตไลท์ไป
แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม
ไอ้สปอตไลท์ออกไปได้ไหม ทับลงมา
มีอะไรให้เราตื่นเต้น <laughs> พี่ตาดีนะ
แต่พี่ไลฟ์ ใครพี่ไลฟ์สดอ่ะ
พี่ตาดีนะไหน
ผมมาบอกว่าตำรวจ
มันมืดมันมืด
ข้างหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
มาสาธิตแต่เขาอยากได้ภาพ บรรยากาศเดิมที่ไม่มีไฟ
ข้างนอกผู้หญิงนะ มันจะกลับอ่ะ เขาคงไม่อยากให้สื่อรบกวน การทำงาน
ไม่สวย
แล้วจะว่าแป๊บแป๊บถ่ายรูปไว้
เราทำอย่างนี้ก่อน แต่ก็ทำงาน เราวันนี้เรามาเน้นคนที่มาวางดอกไม้มากกว่า คือแบบ บรรยากาศจริง
ที่เก็บไว้ตรงนั้นเนาะ
ว่ามันจะมืดขนาดไหน ผมก็ต่อไม่รู้ว่าเขาไปต่อเสียบปลั๊กแบบนี้
คุณเขาหลุดเดี๋ยวเขาก็มาด่าผมเมื่อพรุ่งนี้เช้า
มันเป็นเรื่องไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ไม่เกี่ยวนี่มันของท่าเขา เจ้าท่า เทศบาลก็ ไม่เกี่ยว
มาแล้วมาแล้วนี่นะพี่ ที่มีผู้หญิงอยู่อ่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเจ้าที่กำลังปฏิบัติงานนะผมหันกล้องหนีแป๊บนึง
มันมีคนอยู่หน้าพี่
ปิดไฟหมด
เนี่ยผู้หญิงยืนอยู่ นั่งอยู่พี่
แต่เขาวิ่งมา มันสะท้อน
ครับใช่ครับ
ตอนนี้ สวัสดีท่านผู้ชมนะเราพูดเบาๆ ตอนนี้เขามีการสาธิตเนี่ยที่บนนั่นนะเขากำลังไปวน
อืม
นั่นนะตรงจุดบนนะ มีเรือมา
พี่ถ้าเขาดับไฟงี้แล้วเขาไม่ใส่พี่จะอยู่ได้ไหมเนี่ยคืนนี้
ไม่ได้
<laughs> ถ้าเขากลับมาได้
เพราะคืนแรกผมก็อยู่แบบนี้อยู่แล้ว
ผมจะต้องเข้าบ้านเหมือนกัน
เดี๋ยวเรา แต่วันนี้ผมไม่ดึกมากเนื่องจากว่า แต่ถ้ามืดๆคนก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามา
<laughs> เข้ามา
โอ้แต่ข้างนอกยังสว่างอยู่ เขาจะดูบรรยากาศเดิมเลยนะ นะก็มาตอนนี้ก็ไม่มีผู้สื่อข่าวนะเขารู้ว่าทำ มันก็เดินส่องเลย ในจุดหมายคือคำนี้นะ
ลำ
ที่เมื่อกี้เขาไปวนอยู่นะขณะจุดที่เจอเห็น
ใช่ ก็ผมเห็นมีผู้หญิงนั่งอยู่หน้า เหมือนตกใจ ยังมีคนอยู่
แสดงว่าคน ส่องหรือเปล่า เนี่ย คน
ตัว
เดี๋ยวนี้ คนที่แบบอ่อนไหวหน่อย
เอองั้นมันไม่
ให้ความเป็นประโยชน์
คือไม่นั้นแบบไม่ให้ใครเห็นนะเพราะคนนี้เป็นคน บอกตำรวจแล้ว อีกเป็นพยานแล้ว
แล้วก็
เอออาจจะมีส่วนด้วยพี่ อาจจะกลายเป็นพยานไปคือไปถาม ว่า เออมีคนเห็น ได้ปากคำสุดท้ายอะไรเงี้ยพี่
ไฟเสาศาลา ทั้งตัวศาลาพี่
หมุนอีกแล้ว อยู่เนี่ย แล้วก็วนกลับไป
ล่องมาแล้วก็วนกลับไปแล้วครับเรือ
ไม่รู้ว่ามีการ เพิ่มหรือเปล่ามีการไปแล้วเขาลงไปเพื่อเป็นข้อมูล ของทางเจ้าหน้าที่
นะเรือกำลังล่องมานะครับเป็นแสงสีเขียวนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่าน ท่าเรือพิบูลสงครามนะครับ นี่นะวิ่งเข้ามาแล้ว น่าจะเป็นการจำลองอีกรอบหนึ่งนะครับวิ่งผ่าน เรือไปแล้วนะครับ วิ่งผ่านโป๊ะวิ่งผ่านโป๊ะ มืดมากครับ ตอนนี้มันมืดมากเพราะเราไม่สามารถเปิดไฟได้แล้วมุมนั้นน่าจะมืดมากที่สุดนะเวิร์กนั้นนะมืดมากๆเห็นไหมมองอะไรแทบไม่เห็นเลย โอ้คลื่นตีแรงมาก ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันมืดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์จริงเลยนะ นี่ไงเขาวนแล้วเขาวนหาแล้ว เขาวนหา แล้วก็ตีวกกลับวน ตอนนี้เรือกำลังวนนะฮะ เรือจำลองกำลังวนหานะครับ วนก็วิ่งแต่วิ่งอ้อมเพราะว่ามันมีเรือลากจูงอยู่ เขาเลยตีอ้อมเรือลากจูงไป